สวัสดีครับ เช้านี้ที่เทศบาลเมืองบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีไปทางบางบำรุนะครับกำลังจะมาที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนที่ สี่สิบสี่ นะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ก็เป็นเช้านี้บรรยากาศที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ กันนะครับ ขบวนกำลังจะเข้ามาจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เสียงระฆังดังแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ โครงการรถไฟทางคู่นะครับ สายใต้นะครับ เดี๋ยวเรามารอขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ กันนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีปลายทางบางบำรุนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เป็นขบวนรถดีเซลรางนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์Cumminsนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่ง นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ก็ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า จากประเทศเกาหลีนะครับ แดนกิมจินะครับ การรถไฟนำเข้ามาทั้งหมด สี่สิบ คันนะครับ สำหรับคันที่เอามาทำเป็นด่วนพิเศษนะครับ ปรับอากาศ ไม่รวมรถนอนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้สายกรุงเทพสุราษฎร์ธานี กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ แล้วก็กรุงเทพอุบลนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ อิสระนั่งปรับอากาศขบวนที่สี่สี่ หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานี บางบำรุงครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ